เอ้ย
นี่หยัง กินบ่ได้บ่นี่
เป็นนอนแล้ว
บ่กล้ากล้ากินสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าก้อยแก้ว ละเบ๋อ Channel มาเบิ่งดักแด้ ดักแด้อหย่างวะแมงมันจ้ะดักแด้แมงมัน แมงมันที่มันอยู่ในก่อข้าวหั่นแหละจ้ะ อันนี้มาเบิ่งดักแด้มันอยู่ในก่อกล้วย น่าสิมีอายตัวนี้ ดินแตกๆแตกๆอยู่ มาเบิ่งมาลุ้นว่าสิเป็นดักแด้หรือสิเป็นบงมาเร็วๆใกล้ๆดินแตกๆแตกๆนี่
อ๋อ
ดักแด้เอาไปทอดจ้ะมัน
โอ้ดินแกรบแกรบเลย
เพื่อนเป็นดักแด้แล้วก็สิเป็นบงเป็นเอยเอยเป็น แมงมัน
แมงกะเบือบ่แมงกะเบือ
แมงมันแมงมันที่มันอยู่ในเกาะเขาอะนะเวลาเกี่ยวเขาเกี่ยวอย่างนะคุณ
อ๋อ
นี่ บ่แม่นแมงกระเบือเด้แมงมัน
เอาใบเอาใบตองมาห้องก่อน
เดี๋ยว สิเลาะหาในต้นกล้วยป่าเนาะ อ่ะถือให้น้องเนี่ย
โอ้นี่บ่แล้วมันเป็นหนอนน่ะกินบ่ได้มันบ่คันเป็นหนอนหรอ
มันเป็นนอนมันก็กินมาได้แล้วเนาะ
ต้องหาแบบเป็นไอ้ดักแด้แบบนี้ บ่เคยกินหรอกพี่น้อง กันกินอยู่กันแมงมันน้ำเขา ให้เพิ่นตัดเอาใบตองมาห้อง
อันนั้นแล้วก็จะเป็น
ว้ายโอ๊ยตกใจหมดโอ้นักกระเดียม
อย่างเดียว
นักกระเดียมมัน
เอาไว้เลย
นั่นน่ะดากมันดิ้น โอ้ตกใจหมด
นี่เลยมาลุ้นเบิ่งตัวนี้ อันนี้มันสิบ่มี เป่าแล้ว
นี่โอ้โอ้มันออกบ่
มีแต่คีบ มีแต่คีบง ตัวนี้เลย
นี่ตัวนี้
นี่
นั่นดิ
เนี่ย
ต้องล้างมันนี่ต้องไปล้างมัน
ล้างล้าง
แล้วต้องแช่ขี้มันออกมา
ฮึ อันนั้นเลย
คั่วกินเลย
คั่วกินเลย
เอา
แต่เก่านะมันหาได้นิดน้อยนะเอามาจี้กินจี้ไฟกินเพราะว่ามันมันบ่หลายเนาะอยู่บ้านเฮาอันนี้มันเป็นกล้วยป่าจ้ะมันเต็มอยู่เป็นเตะเต็มป่าอยู่กล้วย
สีกรดเมีย สีกเลย
เอาอยากลุ้นเนาะ
การอยากลุ้นอีก
นะสิมีเท่ามัน มันดินเด็ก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 นะมือ
มันดินบ่
นี่ไงคะ
โอ้ขาวโพดพี่น้องไม่เห็น เอาไหมเดี๋ยวอ่อนไหมเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปหาเยอะแยะเลยพี่น้องกันว่ามันเป็นช่วงนี้นะ
เอามาถึกช่วงมันเลย
เป็นปลาเลยบ่อึดบาดนี่
ตัวนี้เลย นี่
เดี๋ยวขี่มันออกแน่ยุดตูดมันนั่นน่ะเออ
ผู้ใดเคยกินตอน นั้น ผู้นึงเราบ่เคยกินเลยติ
อืม
พ่อใหญ่พงเราบ่เคยกิน เดี๋ยวสิเอาไปทอดสู่เรากิน มันเด้อ แซ่บคือกัน
อันนี้บอกก็จะเอาไปทอดขายในไอ้นั่น
แซ่บคือกันแล้วกับรถด่วนนั่นนะ หมดไปยังอันนึงเลยเนาะ
อีกอันหนึ่งเอิ้นล่ะ
เอ้ยบ่แม่นเป้าตัวนี้ ปะ ไปตามหากันอีกจ้ะ พูดเต็มอยู่กอกล้วย
นี่เบิ่งก่อนนี่ก่อนนี่ฟังนี่เบิดมา
เอาลองเอามีด
มีแต่เพิ่นเอาแล้วบ่
เอาแล้ว นี่นี่เท้าอันน้อยๆนี้มันจะอยู่แบบนี้มาให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ดินลง นี่เนาะ
เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้แหละจ้ะ
อืมเอามามึง
ลองเบิ่งดูตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย อันเล็กๆก็มีนะคะมีไหมมีไหมหรือว่ามีแต่ขี้มันเนี่ย
บีแห้งขี้แตกบ่
นี่อันน้อยๆก็มีจ้ะ
นี่
ดินในมือแตกๆแตกๆปะ
อันนี้ก็เป็นกล้วยป่าเด้อพี่น้องตัดเขาเจ้าก็บ่ได้ห่วงหรอกครับ
เดี๋ยวมันก็คืนเดี๋ยวมันก็แตก
เบิดแล้วบ่
มาแล้ว อู้ไปบ้าง
เป็นกล้วยกล้วยป่าเขาเจ้าน่ะบ่ได้ห่วงหรอกครับคันเอาฟันลงก็บ่เป็นหยังมันก็เกิดใหม่ได้ บ่ได้ไอ้นั่นกล้วยเขาเจ้าปลูกเนาะครับ ไปเดี๋ยวผมพยายามไปก่อน เอามีดซอยลงมาแต่ละใบเลย เออโน้มลงมาแต่ละใบ เออพี่น้อง ใส่ใส่เอาลงมาด้วยพี่น้องเว้ย ว่าตัดลงทีเลยบ่เดี๋ยวนี้
ตัดลงเลยแล้ว
มาตัดลงมา
ปลา
ปล่อยเลยปล่อยมันตกยังแต่ละแล้วอีกอันนึง ข้างละ จองลงมาครับ
เดี๋ยว
กล้วยนะ
อย่างมันถึกน้ำ
ก็ยังว่าบอกให้ดึงลงมาต่ำๆยังติดไป
มือไป
อีกเยอะอีกสองกิ่ง
นี่บ่
เออ เออพอบัดนี้
นี่
เอาไว้อยู่พี่ก้อนไอ้ตัวตั้มพี่ก้อน
เดี๋ยวมุดออกเด็ดออกไปหมดเลย
บ่เด็ดก้อนบ่เอาเด็ดกองไว้ซะนะ
เดี๋ยวค่อยอันนั้น
อีกก้อนนี่เดี๋ยวนี้ก็ได้ เอาใบตอง
มีบ่ตัว
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง นี่เอาวางไว้นี่
ขึ้นมาเบิ่ง ถ่ายพี่น้องมา
ชึบเดี๋ยว วางไว้ น้อง
มาลุ้นกันว่าสิได้จากโตตัวนี้ โบแมนมาสิมีโบแมนมาสิมี
ออกเบิดแล้วบ่อ้วนนานน่ะ
นี่ตัวนี้ข้างหน้า
เออ
โบแมนว่ามันสิมีคู่อันด้วยจ้ะต้องมาลุ้นกันอีกว่า
ตัวออกก็มี
ตัวนี้บ่มีแล้วมั้งตัวนี้ นี่
ขี่มันหลุดอยู่เลย โอ้มันออกเบิดเจออันนี้กับมือเพิ่นน่ะเออ
จีกเอาก่อน โอ้ยมันออกหมดแล้วมั้ง
ก็เสียดาย มาซาพูด นี่อีกอันหนึงพี่น้อง บ่ฮู้ว่าที่นี่บ่
ตัวนี้บ่มี ตัวนี้มันบ่
ตัวนี้ดิ ตัวนี้หนักอ้วน
มาเปิดแบบนี้ ไป
ตัวนี้ก็หนักอ้วน ไหนจะกัดน้องพี่น้อง
มาลุ้นกันค่ะ มาขนาดเลย
มีบ่ มีบ่
นี่ จ้าเอ๋
กระดึบกระดึบ
อืมแนวกินด้วยแต่ ผู้ใดเคยกิน
มีบ่น้อตัว
จ้าเอ๋
อืมมี สองตัวแล้ว
ป๊าดยุงกระไรค่ะ นี่มีคุณ ได้พอได้พอทอดปะเนาะอ้าอย่างหมดเต็มเลย เฮ้ยมีมี มันดิ้นเดวเดว
อืมกันตัวใดมีนะจับนี่มันดิ้นดึกดึกดึก มันดิ้นมันสูง นี่วะ
นี่ นี่ โอ้ไม่ผิดหวัง
มันติดดิ้นด้วยพี่น้องเขาจับนี่จับตรงที่มันติดดิ้น
แล้วนี่ดิ
ความรู้สึกเขา
ขี่ นี่
กินใบตอง
นี่เห็นไหมเห็นไหม
อืมมันดิ้น
ปู
ปลาอันนี้นะขี้มันนะพี่น้อง
เออตัวใหญ่
ปลา ตัวนี้นะ
ตัวใหญ่เลย
คือจะกินไรเนาะขี้จังไรกอง
เออยุงกัด ตัวนี้มีบ่เอ้ามี
นี่ กันมีใยขาวนะแม่น
ตัวใดที่บดพันหนาๆเนาะ ที่มี เฮ็ดแห้งบ่ได้เดี๋ยวขี้มันสิแตกอ้าว
เอา ไปแล้ว
ว่างเปล่า อ้าเต็มมือฉันเลย
สิวเลย
เฮ้ย
มีตัวนี้เนาะพี่น้อง สีขาวๆ ขาวโพดไปเนี่ย ขาวโพลน
ขาวจูนพูน
นี่
อืมบ่มีไปแล้วคุณ
เอา แสดงว่าเพิ่งไป
อืมไป
ตัวนี้ก็บ่มีนะมั้งอ้วน
มีจัด ตัวนี้ดิตัวนี้มีบ่ เอาตัวนี้คือมีใบตองแห้ง อืม
สงสัยเพิ่นใจใบตองนี้มันกินแล้วใบขาดจากกัน ตัวนี้นะน้ำ
ตัวนี้น่าลุ้นตัวนี้ อืม เนี่ย ไปลุ้นก่อต่อไป อืม
ไปแล้วละมั้งอ้วน
ยุง โอ้มากล้วยหลายขนาด
แค่นี้
ตัวนี้
ไปเบิดแล้ว
ตัวนี้น่าสิ น่าสิอยู่โอ้ย
หนึ่ง
โอ้ยรอครับไปละ ไม่น่า ย่ามหาคือยากแท้
ตัวนี้ไอ้ว่ามีแทน
ตัวนี้ยังใหม่นะ เอ้ย
นี่หยัง กินบ่ได้บ่นี่
เป็นนอนแล้วกินไม่ได้
บ่กล้ากล้ากิน
กินไม่ได้เป็นบ้งแล้ว
<laughs> บ่กล้ากิน ตัวนี้น่าเป็นอยู่นี่ สองด้วย
นักๆอยู่ได้เลย ขี้
สีกว่ากับบ่ยัง
ตุ๊บ
อืม
ไม่มี
ข้างหน้าด้วยมึง
ไหน
อืม
เลย นี่นะ
อืม
โอเป็นบ่ช่วงคือนะวะ บ่คือ หืม มืด มืดมองหาแล้วจ้ะนี่ ดักแด้เฮากะเดี๋ยวก็สิเมื่อทอดซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวกะสีพากันมาเอามะฮุ่งก่อนจะเอามะฮุ่งมาตำก่อน อุ้ยมะฮุ่งงามแท้ อุ้ยมะฮุ่งสุกเต็มเลยเพราะ เน่าไป นำห้าง ส่วนยางอ่อนจ้ะส่วนยางยังบ่มี ส่วนยังบ่ทันได้เบิกหน้า ค่อยมีคนมาเอาไปกินดอก มีแต่คุณพร้อมพงนี่ละมาเอาไปกิน <laughs> ก็จะไปกันเอามะฮุ่งมาตำ มีบ่มะฮุ่งเฮิมคุณนะ เพิ่นอยากได้มะฮุ่งเฮิมมาตำ
ถึงสมบูรณ์ละอ้วน
บ่ต้อง
โอ้ย มากูงามมาได้ขันบ่ปีนเอา
บอน บอนกระดาษ เต็มเลย อันนี้ก็เป็นป่าผัก ใส่เนาะจ้ะที่เคยพามากัดพี่น้องมาเก็บผักใส่
โอ้ย
หญ้าขึ้นคุ้มหมดเลย เต็ม
บักฮุง ได้บักฮุงเฮิมไปต่ำเด้
บ่ถึงแล้วไหมอำหุ่งอ่อนนี่ หาเนื้ออ่อนมันคุณ เออต้นน่ะเป็นตาแซบ มะฮุ่งต้นใดเป็นตาแซบ เอาเนื้ออ่อนๆ
มันไงพวกเริ่มบอกว่าเดี๋ยว
พูน สุก เน่าหมดเลย
ว่านี่บ่ได้อ้วน
กะโลกกะเลนมาเจาะกินหมดละ
นี่ เอาน้อยๆเนาะ
แม่เอาน้อยๆเอามะฮุ่งอ่อนไปตำ
เอาจักหน่วยสองหน่วยก็พอเนาะ
สองสามหน่วยนี่ละพี่ทางพี่
ทั้งไหน
พี่คุณ
นี่ นี่บ่
แม่นจ้า
อืม
เอาอีกหน่วยนึง
นี่นึ
นี่นี่หน่วยนี่
เนี่ย
จ้านั่นแหละ โอเค ไป เดี๋ยวก้อยสิพาพี่น้องไปทอด ดักแด้เนาะจ้ะ
ว่าตัวนกไม้หล่นนกไงก็บอกว่า
หน่วยใหญ่ปะ
อืม
ไปทอดดักแด้ชิมเนาะจ้ะ ได้มาหุงมาตำ
ครับบัดนี้เพิ่นกะขัวเรียบร้อยแล้วเออทอดเนาะว่ามันขัว
ทอด บ่ได้คั่วทอดมาเบิ่งนี่ตาแดง
หอมหอมพี่น้อง
ตาแดงหุ่นๆเห็นบ่ปีก
เห็น
ขยายปีกเลย
เสียดาย
อืมตาแดงหุ่นๆก้อยทอดแล้วก็กระเอื้อบรสดีมาชิม
หา
แมงมัน ดักแด้แมงมัน อืม
รสชาติโอ้ยก็ว่ามันน่าจะคือไอ้ หนอนหนอนไอ้รถด่วนน่ะเนาะ
อร่อย
อืม หอมขนาดพี่น้องมันถือออกมา
อืม นัวรสดี มัน อืมได้หลายกว่านี้เนาะ ได้น้อยกว่า
อืม
อืมตาแดงหุ่นๆเลยคุณ
พี่น้อง มันก็คือรถด่วนบ้านเฮาเนาะคือรถด่วนที่เขาเจ้าขายพี่น้อง
มา โอ้ย ก็ทอดออกมาตะมักหลายพี่
ลืมอัดพี่น้อง
ลืมอัดลืมกดอัดวิดีโอพี่น้องเดี๋ยวให้นางชิม ทอดแล้วก็คลุกใส่รสดีนะจ๊ะอืม
ครับ
อุตส่าห์อุตส่าห์ซิมก้อยนะซิมไปแล้วจ้ะ แต่ว่าให้พงถ่ายนางลืมกดอัดวิดีโอให้ก้อย
อืม
อืมการทำมือเจ้าของ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเพื่อนเนาะจ้ะ ที่เพื่อนกินอืม
แซ่บ
เดี๋ยวก็ไปหากินใหม่
เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่พี่น้อง
จ้า
อันนี้มันก็ทอดมาเต็มตัวนี่ล่ะผมละนึกว่าอัดวิดีโอกดอัดแล้วเราเสือตัว ว่าหลับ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 
<laughs> เอาละจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยไก่พงกับจีได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ <laughs> ลืมอัดวิดีโอ